ผบ.ทร.โคตรดุค่ะ เขมรท้าทายไม่ยอมถอย นาวิกบรรจุกระสุนพร้อมลุย รื้อให้เหี้ยนคาสิโนตราดค่ะ พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องทอง ผบ.ทร.ให้สัมภาษณ์กรณีบ้านสามหลัง บริเวณฝั่งตรงข้ามบ้านหนองรี ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด จัดการเรียบร้อยหรือไม่ว่าเป็นการปฏิบัติการทางทหารที่ผ่านมาต้องเข้าใจว่ารับคำสั่งเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น ครั้งที่แล้วเรารับคำสั่งไปสามหลังก็ทำไปสามหลัง แต่ครั้งนี้ถ้ามีการปฏิบัติก็จะดำเนินการเพิ่มเติม ซึ่งเป็นเพียงแนวคิดไม่ใช่ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้จะไปดำเนินการ ถ้ามีความจำเป็นเราก็จะสามารถดำเนินการตามที่รัฐบาลกำหนดเมื่อถึงเวลา ส่วนอดีตอาคารคาสิโนที่ฝ่ายกัมพูชาสร้างล้ำเข้ามาเขตแดนไทย บริเวณรอยต่อเมืองธมอดาจังหวัดโพธิสัตว์ประเทศกัมพูชา กับบ้านท่าเส้นอำเภอเมืองจังหวัดตราด หลังมีรายงานว่าฝ่ายไทยจะให้กัมพูชารื้อทั้งหมด ผบ.ทร.กล่าวบอกว่าตามหลักการใครสร้างใครรื้อ เมื่อเขาสร้างเขาก็ต้องรื้อ แต่ถ้าเขาไม่รื้อจะบอกให้เรารื้อ ซึ่งตามหลักการเรารื้อเราก็ต้องเรียกร้องค่าใช้จ่ายจากเขาเมื่อถามว่าทางฝ่ายกัมพูชาส่งสัญญาณว่าจะรื้อเองหรือไม่ ผบ.ทร.กล่าวบอกว่า ในระดับสูงกำลังคุยกันอยู่ ของทัพเรือขอกำหนดขอบเขตการปฏิบัติของกองทัพอยู่ในปฏิบัติการยุทธวิธีในการรักษาพื้นที่รักษาแนว ในขณะที่พลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ โฆษกกองทัพเรือได้กล่าวเพิ่มเติมว่า กรณีพื้นที่บ้านสามหลังทางกองทัพเรือยังคงห่วงใยและก็กังวล ภายหลังรื้อบ้านสามหลังได้ตรวจพบการวางกำลังเพิ่มเติมในพื้นที่เข้ามา มีการขุดคูเลตเพิ่ม ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สูง แต่ฝ่ายไทยอยู่ด้านล่างจึงเข้าไปลำบาก โดยสิ่งที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดทำอยู่ จากความร่วมมือประชาชนจังหวัดตราด ได้ทำถนนเข้าไปประชิด เหตุผลการทำถนนเพื่อปฏิบัติการทางยุทธวิธีและก็จัดระเบียบพื้นที่ชายแดนส่วนการผลักดันฝ่ายตรงข้ามนั้นเรายังคงใช้การเจรจา แต่การเจรจาไม่ได้พูดคุยเพียงอย่างเดียว มีวิธีจากเบาไปหนักขึ้น เรายื่นข้อเสนอให้เขาไปหลายเรื่อง ถ้าเขาสะดวกจะย้ายออก เราก็ยินดีให้ความช่วยเหลือเพื่อให้ขยับออกไป ตอนนี้เราพยายามทำให้เกิดขึ้น ซึ่งฝ่ายไทยไม่ต้องสร้างแรงกระเพื่อมในพื้นที่ ให้กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่บานปลายไปมากกว่านั้นและเมื่อถามย้ำว่าฝ่ายไทยรื้อบ้านสามหลังไปแล้ว แล้วฝ่ายกัมพูชากลับเข้ามาใช่หรือไม่ โฆษกกองทัพเรือกล่าวบอกว่ากลับเข้ามา ส่วนสามหลังที่เหลือเป็นเรือนบริวารใช่หรือไม่ โฆษกกองทัพเรือกล่าวบอกว่าถ้าดูจาก Google Map เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นเพิง แต่บ้านหลังใหญ่ที่เป็นสิ่งปลูกสร้างอาคารบ้านคอนกรีตสามหลังรื้อไปหมดแล้ว และเมื่อถามว่าที่ฝ่ายไทยเข้าไปไม่ได้เนี่ยเกิดจากที่ฝ่ายกัมพูชาวางทุ่นระเบิดด้วยหรือไม่ กองทัพเรือนะคะกล่าวบอกว่ามาจากสองเหตุผลก็คือพื้นที่เขาเนี่ยเข้าถึงลำบากก่อนที่จะมีการทำถนนเข้าไปในขณะนี้เป็นพื้นที่ป่าดิบถ้าดูจากแผนที่ก็จะเห็นชัดว่าฝั่งกัมพูชาเป็นพื้นที่ราบสูงเข้าถึงได้ง่ายแต่หากฝั่งไทยเข้าไปเนี่ยจะเป็นป่าทึบทั้งแนวซึ่งเราเจาะถนนเข้าไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราเจอในพื้นที่คือเต็มไปด้วยวัตถุระเบิดและก็ทุ่นระเบิดเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ซึ่งเรากังวลแล้วก็ไม่อยากให้มีรายถัดไปจะทำให้ความตรึงเครียดในพื้นที่มากขึ้นถ้าหากเทียบกันกับภูมิประเทศจะคล้ายกับกองทัพภาคที่สองในบางพื้นที่ที่เป็นเนินใครอยู่ได้สูงกว่าก็จะเห็นด้านล่างซึ่งในพื้นที่ของทัพเรือเราอยู่ด้านล่างก็ค่อนข้างเสียเปรียบและการเข้าถึงพื้นที่ซึ่งฝ่ายเขาเป็นที่ราบก็การเพิ่มเติมกำลังเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายแต่ฝ่ายเราจะยากกว่าโดยเฉพาะอาวุธหนักค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมเรียกว่าฝ่ายไทยก็เอ่ยปากแล้วนะคะคาสิโนเก่าเขมรเนี่ยเขมรว่ายังไงนะคะสะดวกแบบไหนเลือกมาได้เลยส่วนคำตอบมีแค่รื้อเท่านั้นส่วนใครจะรื้อก็มาตกลงกันได้สิ่งปลูกสร้างลุกล้ำดินแดนไทยต้องเคลียร์ให้เกลี้ยงค่ะ